ให้ผมนี่มีของใช้เล่นม้วนม้วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกล้งพ่อหรือเปล่าเฮ้ย อย่า โอ้ยมาถือพ่อ ทำท่าให้ชื่อๆละ หุ่นน่ะเพิ่นเฮ้ยขา เฮ้ยโอ้เต็มเต็มเลยคอย ขัน เฮ้ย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  อาจจะบ้าเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดี วันสดใสวันหนึ่งนะครับผมยืนทางประตูเลยว่า เมื่อไรจะเปิดผมจากเทียเนี่ย ล่ามาดอนเลยไงครับผม เอาวันครับมาล่ามาดอนแล้วครับเปิดเถอะแม่ เปิดเลย นี่มามา เดี๋ยว นี่ก่อนครับก่อน ครับก่อนครับ ครับแล้วครับนี่อันเดียว ครับก่อนครับครับ ครับไปดิครับรอครับ ครับดิ ครับก่อนครับ ครับผมขับไปถึงไหนครับผม ครับดิครับก่อนครับ ครับ ครับ ครับน้ำโคกติดเนาะน้ำโคกติด ออกไปแล้วครับผมครับขึ้นครับพ่อครับผม อุ้ยเด็กกองสายเล่น อุ้ย โอ้ย มาหิวน้ำแล้วครับ มีกล้วยให้ผมกินบ้า มากินน้ำกัน เฮ้ย มาแพงตัวนี้หวีหาชิปบ่ พี่ดิวครับพี่ดิวเอากล้วยมาให้ผมกินนะพี่ดิว อ่า ชื่นใจ เออ เออขอบคุณกองทรายนะครับ คุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับผมจากอเมริกานะครับ ผมทรายใหม่ๆนะ <laughs> มาแล้วก็ตั้งถูครับ นั่นนั่นนั่นหมองผู้เหี่ยวจากของเหี่ยวบ่ ที่จะที่เองหรือเปล่าทำไมรู้อย่างนั้นน่ะ ฮะ ต้องผมนี่แหละครับผม ที่ตัวเองที่แม่เยอะ มาโอ้นิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเลยเต้า มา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 เร็ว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  น้องเม็ดน้องเม็ดเร็วเร็วนี่นี่นี่เอาเอาเอา อืม นิ่งกึบเลย <laughs> ไปละ ไปใช้นั่น น้ำล้างตัวเลย ฉีดเลย ฉีดหน้ามาอีกแล้ว
มาอาบน้ำก่อนอย่าเข้าไป เฮ็ดหน้าพอวอแพ้แว่
<laughs> ไม่นะครับกล้วยนั่น ชื่อก็ได้ครับหาชิปคะแนนนั่น อืมอากาศเย็นสบายสบาย เหมือนรู้เลยเนี่ยว่าเอาครับผมหนาวครับ ผมหนาว
โอ๊ยไปอ่านหลาน
ไปเลยวะ เร็ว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 
มามามา
ว่างว่างกล้วยว่างเย็น
ครับก่อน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 
<laughs>
ครับก่อนครับก่อน
อาบเลยอาบเลย <laughs> สูง
ครับก่อนครับก่อนครับก่อนแต่บ่ครับครั
ครับขับอยู่ครับผมก็ขับอยู่
บเออ
โอ้ยหนาว
เอามามา นี่
อยากกินก็อยากกินหนาวก็หนาว เมื่อหลังไปกินเสียมา
เม้ง
อาบเรื่องหนังไงล้างไหมข้างหลังอ่ะ เบิ่ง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 อู้ อู้
ช้างน้อยที่ขี้เกียจอาบน้ำที่สุดในโลก
เอ อ
ไม่ชอบอาบน้ำในสายยางเลย
เออเบิ่งเพิ่น
ไม่ชอบอาบน้ำในสายยางแต่ชอบอาบน้ำในสระน้ำ มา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  เร็วเร็วเร็ว
<laughs> ดูดูดู
มามา
ผมก็อาบเย็นแล้วครับผมตัวผมดำเย็นแล้วครับ มามาตัวผมมาดำได้
เรื่อยเด้
ดูดิงความฉลาด
ภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
ยังข้างหลังยังไม่นี่เลยไหม
จริงได้แล้วก็อันนี้เนาะ
เดี๋ยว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 
เอาฉีดฉีด ฉีดเลยฉีดเลย
มา ยี่พ่อนี่นะ ขึ้นมามักอาก็ให้ดูดูลากเลย ดูลากโอ้ โอ้ เออ ไปผิดผิดเฮ้ยโอ้ยขั้นแล้วครับผมขั้นแล้ว ผมเริ่มขั้นแล้วนี่ เฮ้ยขั้น เอ้ยเฮ้ยมาหาไปผมเลย นี่เห็นว่าผมขั้นเลยนี่นี่ โอ้ เออ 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 เล่นสนุกสนานแล้วครับงานนี้ เมื่อกี้มีโดนน้ำไม่เล่นอย่างนี้เนี่ย <laughs> มีความสุขหลายครับ ขอบคุณคุณยายเล็กนะครับนะ ให้ผมนี่มีของใช้เล่นมุนนวล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกล้งพ่อหรือเปล่าเฮ้ย อย่า โอ้ยมาถือพ่อ ทำท่าให้ชื่อๆละ หุ่นน่ะเพิ่นเฮ้ยขา เฮ้ยโอ้เต็มเต็มเลยคอย มิ่ง พอแล้วลูกพอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 อืมโอ้ยกางขาทำไมวะน่ะ เตะเหรอ เตะ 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 เตะเลย เตะเลย อือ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  ไปไกลนะ มันยังไม่อยู่ใกล้ผมนะ ผมใช้ลีได้เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะ อู้ อืม เอ้ย ครับ เห็นเขามีความสุขเขาล่าเริงแบบนี้ก็โอเคนะครับผม เออ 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 ก็ไม่อือ อืออืออือ อือ คันคันคัน เฮ้ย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  อาจจะบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดูเอ้ยไปเลยนะไปเลยนะ ดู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 สิดูสิเป็นไง ผ่านไหมผ่านไหม เฮ้ย อืม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม